ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บ show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ เรามาพูดเรื่องเรื่องใกล้ๆตัวสุดๆเลยนะคะ เรื่องความสะอาดคุณคะ จะบอกว่าเราเป็นแม่ลูกสามนะ เอาตรงๆเลยว่าแต่ละวันแต่ละ day ของเราก็คือ ลูกเราไปโรงเรียน แล้วสิ่งที่กลับมาคือเป็นไงคะ สภาพชีวิตและเสื้อผ้าของลูกก็คือเลอะทุกวันนะคะ
โอ้โห
แล้วจะบอกว่าโดยเฉพาะน้องน้องปรางกับน้องเปรมกลับมาไม่มีวันไหนที่เสื้อไม่เลอะเลยนะคะ
ครับ
แต่ต้องบอกว่าโชคดีมากๆ เราได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นเปาวินวอชลิควิดนะคะด้วยเทคโนโลยี Stain Fighter Advanced Booster นั่นเองนะคะ เป็นพลังขจัดคราบหนักตัวจริงด้วยเอนไซม์สกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สะอาดลึกไม่ต้องขยี้นะคะ ขจัดคราบหนักเหนียวแน่นหนึบให้ผ้าสะอาดได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถปกป้องคราบสกปรกฝังลึกลงใยผ้า ช่วยลดกลิ่นอับอย่างมั่นใจนะคะ แม้ตากผ้าในที่ร่ม หลายคนเป็นนะ กลิ่นอับในที่ร่มเนี่ยเนาะเพราะว่าบางคนอยู่คอนโดหรือว่าบ้านบางบ้านไม่มีแดดนะคะยิ่งช่วงนี้ฝนตกยิ่งต้องใช้เลยเนาะใช้ได้กับทั้งผ้าขาวแล้วก็ผ้าสีด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี เปา วินวอช Liquid Blossom Series ด้วยนะคะหลากหลายกลิ่นให้เลือกเลยนะคะ
ครับ
สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่เพียงแต่ขจัดคราบหนัก แต่ยังหอมฟินทุกกลิ่น หอมผ้าติดนานนะคะ หอมติดผ้านาน สามสิบ วันนะคะ มีทั้งกลิ่น Pink Soft สีชมพูนะคะ ที่เห็นกันอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นที่หอมนุ่มน่าสัมผัสนะคะ
ครับ
กลิ่น Red Blossom นะคะ ถุงสีแดง หอมมั่นใจเปี่ยมพลังเลยนะคะ ถุงสีม่วงนะคะ เป็นกลิ่น Sensual Violet นะคะ เป็นกลิ่นที่หรูหราแล้วก็มีสไตล์มากๆเลยนะคะ ส่วนสีกลิ่น White Floral นะคะ จะเป็นสี Rose นะคะ หอมอ่อนโยนบริสุทธิ์สดใสนะคะเปาวินวอชนะคะเขาสมกับสโลแกนมากๆ เขาบอกว่าขจัดคราบหนักซักออกยากทั้งคราบเหนียวติดหนึบ
อื้อฮือ
แน่นฝังลึกหนึบออกยาก โอ้โหนึกแล้วนึกนึกถึงลูกตัวเองเลยอะไม่ใช่เลยหรอก
ครับ
เพราะว่าคราบเหนียวนะ ต้นเหตุหลักๆเลยมาจากน้ำตาลคุณขาน้ำตาลคืออะไรรู้ป่ะ
อา
คราบช็อกโกแลต คราบไอติม คราบแยมผลไม้คาราเมลอะไรอย่างเงี้ย มันติดอยู่บนเสื้อผ้าแล้วมันออกยากมาก
ครับ
คราบแน่นก็พวกโปรตีน ฟังแล้วงงมาโปรตีนคืออะไรเนาะ ก็คือพวกความเข้มข้นคงตัวที่มันแบบรวมกับความชื้นแล้วมันก็ออกยาก อย่างเช่นแบบพวกที่มันเป็นคราบไวน์ คราบโคลน คราบดินซอสมะเขือเทศชีส
อ๋อ
พวกน้ำผลไม้ ชากาแฟที่ไม่ต้องแม้แต่ลูก เราเองก็ทำเลอะเหมือนกันนะคะ ทั้งกาแฟกาแฟเลอะตลอดเลย คราบไวน์นี่สำคัญมากนะคุณค่ะ
ครับ
บางคนแช่เดือนนึงยังไม่ออกเลยนะ
แล้วคราบหนึบอะ คราบหนึบ
คราบหนึบนี่ก็มาจากน้ำมันนี่ตัวดีเลยนะคะ เป็นทั้งอิ่มตัวแล้วก็ไม่อิ่มตัวเลย ความหนืดจากไขมันนะ พอแห้งเมื่อไหร่นี่คือติดหนึบซักออกยากมาก พวกอะไรรู้ไหมคราบแกง คราบกะทิ น้ำสลัด คุณขาโดยเฉพาะหม่าล่าฉันบอกเลยกระเด็นติดเสื้อนี่คือน้ำตาไหลเลย
ครับ
แม้แต่เหงื่อใครของเราเองอ่ะก็ยังซักยากเลย บอกเลยนะคะว่าถ้าบ้านไหนมีเด็กๆทำเสื้อผ้าเลอะทุกวันกลับมาจากโรงเรียนนะ เหมือนที่เบนพูดมาทั้งหมด รวมถึงตัวคุณเองด้วยที่กินแล้วก็เลอะเทอะบ้างนะคะ แนะนำเลยเปาวินวอชลิควิดนะคะ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เด็กนะ อย่างที่เบนพูดอ่ะบางคนไปปาร์ตี้อ่ะคุณพ่อคุณแม่ไวน์เลอะกินกาแฟเลอะ
จริง ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวกระเด็นนี่คือชีวิตก็จะแย่ บอกเลยว่าเปาวินวอช Liquid นะคะ เอาอยู่จริง ๆ ช่วยให้ประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะคะ เราอยากจะให้ลองกันนะ
ครับ
อยากจะให้ลองจริงๆในที่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะขจัดคราบหนักเหนียวแน่นหนึบให้ผ้าสะอาดได้ง่ายจริง ๆค่ะ
ครับเผื่ออนาคตซันแบบว่าต้องซักผ้าให้แบบว่า
อืม เด็กน้อยเด็กน้อย
เด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ
ดูรายการคุยแซ่บ show จบแล้ว
อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ